เดิม สนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับ ก็จะมีนักกอล์ฟสัญชาติเกาหลีเนี่ยนิยมมาตี ผ่านบริษัทอาทิตยา ซึ่งเป็นบริษัทที่บริหารโดยคนเกาหลีนะครับ ก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยเรามีนักกอล์ฟมาตีวันละประมาณ สามร้อย คน นะฮะ แล้วก็อยู่กันหลายเดือน ก็ทำให้เศรษฐกิจ ลำพูนเราเนี่ยโดยเฉพาะอำเภอเมืองกับอำเภอแม่ทาเนี่ยดีขึ้น นะฮะช่วงว่างเสาร์อาทิตย์เขาก็จะออกไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวของลำพูนเชียงใหม่บ้างนะครับลำปางบ้าง ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ แต่เนื่องจากวิกฤตโควิดในช่วง แต่จากปี สองพันสิบเก้า มาถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็ไม่มีไฟล์บินที่บินตรงเข้ามาเลย นะครับ พอรัฐบาลไทยโดยพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีท่านเปิดประเทศ แล้วก็ผ่อนคลายมาตรการในเรื่องของการป้องกันโควิดต่างๆเนี่ยก็ทำให้ กรุ๊ปทัวร์วันนี้นะครับที่เข้ามา หนึ่งร้อยเจ็ด ท่านเนี่ยมาจากเกาหลีบินตรงจากสนามบินอินชอนนะฮะ ตรงมาที่สนามบินเชียงใหม่เป็นไฟล์แรกนะครับ ทราบว่าเมื่อวานมาถึงเมื่อคืนเนี่ยก็จะมีไฟล์บินตรงของสิงคโปร์บริษัทไทเกอร์แอร์นะครับ ก็มาลงเช่นเดียวกัน ก็แสดงว่าเชียงใหม่ กับกลุ่มภาคเหนือตอนบนเนี่ยถ้าเรามีเส้นทางบินจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ย คาดว่า อีก สองสาม เดือนเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศจะเข้ามาเชียงใหม่ประมาณเป็น หนึ่งหมื่น นายนะครับ ก็จะทำให้เศรษฐกิจ สาม ปีที่ผ่านมาที่เรา ที่เราไม่ไม่สามารถที่จะมีระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขาดรายได้ไปเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกลุ่มแรกที่มาถึงเนี่ยโดยโดยโรงเรียนก็ดีโดย ผู้จัดการสนามกอล์ฟก็ดีเราก็จะจัดให้มีการแสดง ฟ้อนรำต้อนรับและก็ตีกลองสะบัดชัยนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับและก็ สื่อสารไปว่าสนามกอล์ฟอาทิตยาและคนลำพูนเนี่ยเราพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวต่างต่างชาติได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่วันนี้ที่ ที่จะจัดพิธีต้อนรับในเที่ยงวันนี้นะครับ